สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 12 วันจันทร์จากกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันที่ 11 จากกับฮานอยสูตรแยกนอย หน่วยเฉพาะกิจ1กับ5วิ่งรูดพ้นจะบนนอก5 3 1 5 3 1จับคู่เข้ากันไปที่13อันนี้คือจับมาแบบครบ3ตัวบนเลยเนาะเด่นหาวิ่งรูดหาอยู่ในหลักร้อย จับกับ13นี่คือได้3ตัวโต๊ดเนาะจ้ะมาครบ3ตัวบนจ้ะ5 3 1จับคู่เข้าไปที่13เด่น1วิ่งรูด1มาจ้ะล่าง8 7 8ลุดไปจ้าสำหรับหน่วยพิเศษ1กับ9วิ่งรูดพ้นบนออก4 6 4 2ตัวล่างออก94 94จับคู่เข้ากันไปตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรง94เด่น9วิ่งรูด9มาจากหน่วยพิเศษบน64โอ้โห ตัวเดิมมาจากเพียงแต่ว่ากลับหัวเนาะ64 94เนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางแล้วกับหัวได้บนล่างเต็มๆเนาะจ้ะก็ยินดีกับ FC ที่ตามเนาะจ้ะเพราะว่ามี FC ทักเข้ามาเนาะจ้ะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่ากลับหัวเนาะจ้ะก็ได้บนล่างเนาะจ้ะสำหรับพิเศษตรงๆจาก94ตัวเน้นเต็มๆสำหรับหน่วยปกติของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะผลออก260 20สำหรับ VIP จะ0กับ3วิ่งรูดพ้นบน337 37มาตรงๆตัวเน้นเต็มๆอันนี้ถือว่ามา3ตัวบนอีกเนาะ3 3 7จะเด่น3วิ่งรูด3เด้งจ้าล่างออก07 07จับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายเด่น0วิ่งรูด0มาจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเราตรงๆนำไปวิ่งไปรูดกะล่างตรงๆเนาะจ้ะ07จ้าสำหรับฮานอยของวันที่11ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจะถือว่าสุดปัง3หน่อยเต็มๆจ้ากะเดี๋ยวตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่12จ้าสำหรับวันจันทร์มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาอดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้ารับย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1กับ8 1จับคู่ 12 13 14 15 16 8มี89 80 81 82 83สำหรับน้อยพิเศษอยู่ที่5กับ8 5 5 8 8ชนจะเฉพาะกิจกับพิเศษ เด่น5วิ่งรูด5จับคู่56 57 58 59 50 8มี89 80 81 82 83สำหรับหน่วยปกติ2กับ6 2มี23 24 25 26 27จ้ะสำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0 6 1รอบสุดท้าย VIP 07จ้ะ0มี01 02 03 04 05 7มี78 79 70 71 72สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าสำหรับ VP เน้นอยู่ที่70 72 05 04 61 68 23 25 82 83 50 59 81 83 16กับ15จ้าสำหรับฮานอยของวันที่12มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าแนวทางปังๆขนาดนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับวันที่13เดี๋ยวแอดจอยลงแนวทาง รัฐบาลไทยให้เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า